สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลันลาพาเที่ยวจะนำทุกคนไปเที่ยวหมู่บ้านศรีราชา ตำบลรมณี อำเภอกะปง จังหวัดพังงา 2 วัน 1 คืนกับ 10 จุดเช็คอิน โดยไม่ต้องหยุดงานและไม่ต้องหยุดเรียน ทั้งที่กิน ที่เที่ยว ที่พัก จบที่เดียว เซฟคลิปนี้ไว้แล้วตามแพมๆมาเลยค่ะ สำหรับทริปแรกของวันนี้ เราจะนำทุกคนมาเริ่มต้นกับสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่มาก นั่นก็คือช้างค่ะ เรามาสัมผัสช้างตัวเป็นๆอย่างใกล้ชิด ที่ปางช้างเขาศก Elephant กันค่ะ เริ่มด้วยกิจกรรมการให้อาหารน้องช้าง อาหารที่น้องช้างทานในวันนี้ก็จะมีกล้วย สับปะรด แล้วก็โปรตีนค่ะ มาค่ะมา เรามาให้อาหารน้องช้างกันเลย ตอนให้อาหารน้องช้างเราก็กล้าๆกลัวๆนะคะ แต่มีพี่ควานคอยกระซิบบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก เพราะว่าน้องเขาใจดี เราก็เลยอุ่นใจค่ะ น้องช้างที่เราให้อาหารในวันนี้เขามีชื่อว่าน้องดาว น้องดาวน่ารัก แถมขี้เล่นซะด้วย เมื่อเราให้อาหารน้องช้างเสร็จแล้ว เราก็มาทำสปาน้องช้างกันค่ะ การทำสปาก็คือการนำโคลนมาพอกตัวช้างเพื่อป้องกันผิวหนังของช้างจากแมลงและแสงแดด เมื่อสปาช้างเสร็จแล้วเราก็พาน้องช้างไปอาบน้ำทำความสะอาดชำระร่างกายกันค่ะ ก่อนกลับบ้านในวันนี้เราก็สามารถแวะมาช้อปปิ้งหาซื้อของฝากติดไม้ติดมือกันไปได้นะจ๊ะ ถัดจากปางช้างเราก็มาเที่ยวต่อที่ความควายกันค่ะ ที่นี่ไม่ใช่ความควายธรรมดานะคะทุกคน เขาเรียกว่าความควายนายพลเงินล้านจ้า ทำไมถึงเรียกความควายนายพลเงินล้านนะเหรอคะ ก็เพราะว่าที่นี่เขามีควายเผือกที่สวยแล้วก็ใจดีค่ะทุกคน เจ้าควายเผือกตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าแสงทอง แอบได้ยินมาว่ามูลค่าค่าตัวของน้องนับล้านบาทเลยนะคะ ส่วนอีกตัวสีดำมีชื่อว่าเจ้าพูนทรัพย์ค่ะ วันนี้เรามาให้อาหารทั้งสองตัวกันเลยนะคะ แอบกลัวๆอยู่นะคะว่าน้องจะขวิดเราหรือเปล่า แต่เอาละว่ามาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องทำใจดีสู้เสือกันไว้ก่อน อ่ะ กินจะกินกินเจ้าแสงทอง จากนั้นเราก็มาต่อกันด้วยการจูงน้องควายไปอาบน้ำค่ะ แล้วก็พาน้องควายไปชมทุ่งกัน ระหว่างเดินไปเราก็สัมภาษณ์ลุงพลนะคะว่าเหตุผลอะไรที่ลุงพลหันมาเลี้ยงควายทั้งๆที่ปัจจุบันนี้ควายไทยก็เริ่มห่างหายจากวิถีคนไทย คำตอบของลุงพลก็คือ อยากให้คนรุ่นใหม่ได้มาเรียนรู้ และช่วยกันอนุรักษ์ควายไทยให้ย้อนคืนสู่ชุมชน แม่ช่างเป็นความคิดที่ดีมาก เด็กรุ่นหลังก็คงจะไม่รู้จักควายตัวเป็นๆ อาจจะได้เห็นแค่เพียงในภาพถ่ายกันเท่านั้นก็เป็นได้ค่ะ ในบรรยากาศวันนี้ในท้องทุ่งช่างสดใสงดงามมากๆ ฟินเวอร์ เรามาต่อกันที่สวนผลไม้นะคะ สวนผลไม้ที่เราจะไปเยี่ยมชมในวันนี้ มีชื่อว่าบ้านสวนคุณนายเบน เมื่อทุกคนมาถึงที่นี่เราก็จะได้พบกับต้นทุเรียนพันธุ์สาลิกาที่มีอายุราวๆ 25 ปี ซึ่งคุณป้าเบนเจ้าของสวนเล่าให้ฟังว่า ต้นทุเรียนต้นนี้เป็นลูกสาวของต้นทุเรียนรุ่นแรกๆของอำเภอกะปง ทุเรียนสาลิกา เป็นราชาทุเรียนของอำเภอกะปง เป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อ จุดขายของเขาก็คือเขาจะมีรสหวานกลมกล่อมเนื้อนุ่ม และที่สำคัญนะคะ ที่นี่เขาได้รับเครื่องหมาย GI ไว้การันตีความอร่อยด้วยค่ะ แต่ที่นี่ไม่ได้มีแค่ทุเรียนนะคะทุกคน เพราะว่าเขายังเป็นสวนผลไม้ผสม มีเงาะ มีมังคุด ที่จะรอให้นักท่องเที่ยวได้มาลิ้มชิมรสกันถึงใต้ต้นทีเดียวเลยค่ะ แต่ในวันนี้นะคะที่เรามายังไม่ถึงฤดูกาลผลไม้ เราจึงได้เพียงแค่เดินชมต้นไม้ไปพลางๆก่อน แต่เมื่อไหร่ที่ถึงหน้าฤดูผลไม้ ทุกคนก็สามารถมาเยี่ยมชม และหาซื้อผลไม้ไปเป็นของฝากกันได้นะคะ หากใครไม่สะดวกหรืออยู่ต่างจังหวัดก็สามารถโทรสั่งออนไลน์ได้เลยค่ะ เพราะที่นี่บริการจัดส่งถึงที่จ้า หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกับกิจกรรมทั้ง 3 เรามาแวะพักรับประทานอาหารกลางวันกันดีกว่าค่ะสำหรับอาหารกลางวันนะคะ วันนี้เราจะนำทุกคนมาทานอาหารเมนูอาหารพื้นบ้านค่ะ ซึ่งแต่ละเมนูช่างอร่อยสุดๆ ขอบอกโดยเชฟกระทะทองบายคุณป้าวันค่ะ เมนูที่เราสั่งไว้วันนี้ก็คือยำผักกูด น้ำพริกทำมัง ปลาบ้านทอดขมิ้นค่ะ แกงกะทิไก่บ้านกับหยวก ในวันนี้นะคะ คุณป้าวันก็ได้มายำผักกูดแบบสดๆ ให้เราได้ทานกันด้วยค่ะ แหม เห็นเมนูแต่ละเมนูแล้วช่างน่ากินซะเหลือเกิน คือน้ำลายแทบไม่ทันเลยค่ะ ไม่รอช้าดีกว่า เราไปทานกันเลยค่ะ ขอบอกเลยนะคะทุกคนว่าอาหารแต่ละเมนูนี้อร่อยมาก รสชาติอาหารภัตตาคารยังอายจริงๆค่ะ confirm ขอย้ำเลยนะคะทุกคนว่าหากใครที่ต้องการจะมาแวะรับประทานอาหารที่นี่ เราต้องออเดอร์เมนูไว้ล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเมนูบางเมนูเนี่ยป้าวันนะคะเขาต้องไปจัดหาไว้ล่วงหน้าให้กับเราเช่นปลาบ้านอย่างเนี้ยค่ะ ต้องมีคนที่เขาต้องไปหาปลามาไว้ให้เราค่ะ ซึ่งเราได้ confirm โทรสั่งออเดอร์ไว้กับคุณป้าวันไว้ล่วงหน้าถึง 2 สัปดาห์แล้วค่ะ ก่อนกลับบ้านในวันนี้นะคะ เราก็ยังมีน้ำพริกทำมังไปฝากคุณแม่กันด้วยนะคะ หลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จหนังท้องตึง หนังตาก็เริ่มหย่อนค่ะทุกคน ดังนั้นเราจึงรีบออกเดินทางต่อเพื่อไปเที่ยวฟาร์มแพะกันค่ะ ฟาร์มแพะที่นี่มีชื่อว่าสิริฟาร์ม ฟาร์มแพะคูพรค่ะ ว้าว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 ทุกคน มีน้องแพะนับร้อยร้อยตัวเลยค่ะ บอกตรงๆว่าเยอะมาก ซึ่งแต่ละตัวช่างน่ารักน่าชัง ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ น้องแพะจะมีชื่อเรียกและมีฝาแฝดเกือบทุกตัวค่ะ มาค่ะมา เรามาเริ่มให้อาหารน้องแพะกันเลย อ้าวเด็กๆจ๋า มามัมมัมลูก มามัมมัมค่ะ ป้อนหญ้าเสร็จแล้วเราก็มาป้อนนมน้องกันบ้างนะคะ สุดท้ายเราก็จะมาแปรงขนแพะกันค่ะ น้องแพะที่นี่ชอบให้เราแปรงขนมากๆ เห็นไหมล่ะคะทุกคน พอเราได้แปรงขนน้อง เขาก็จะยืนนิ่งๆค่ะ แสดงว่าเขาคงจะฟินสุดๆค่ะ เสร็จภารกิจจากน้องแพะ เราก็มาให้อาหารน้องแกะกันต่อค่ะ น้องแกะที่นี่ชอบทานขนมปังมากๆ เฮ้ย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 น้อง น้องจะกัดมือพี่แพมไหมเนี่ย แหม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 ทุกคน น้องแพะที่นี่เขาจะ friendly กับนักท่องเที่ยวสุดๆค่ะ นี่ถ้าเข้าไปนั่งในตักลูกค้าได้เขาก็น่าจะทำไปแล้วนะคะทุกคน นอกจากแพะแกะที่นี่ก็ยังมีห่าน เป็ด นกกระต่าย เต่า โอ้ยทุกคนคะอยากมีเวลาทั้งวันเพื่อที่จะได้อยู่กับน้องๆจริงๆค่ะ บอกตรงๆนะคะทุกคนว่าที่นี่อากาศดีสุดๆ ไม่มีกลิ่นสาบของน้องๆกันเลยจ้า จากสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก งานศิลปะที่สวยงาม เป็นการนำเส้นพลาสติกมาร้อยเรียง จนเกิดเป็นลวดลายอันสวยงาม สีสันสดใส เป็นตะกร้าใบสวยสำหรับวันนี้นอกจากเราจะมาหาของฝากกลับบ้านกัน เราก็ยังได้มาฝึกสานตะกร้ากันอีกด้วยนะคะ โดยเรามีคุณครูป้าเหมียเป็นผู้ฝึกสอนค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ทำไปทำมา สานไปสานมา เริ่มตาลายแล้วค่ะทุกคน แต่เราก็จะพยายามต่อไป ฮึบ ฮึบ สู้ สู้ สู้เว้ย สุดท้ายเราก็ทำสำเร็จจนได้ค่ะทุกคน เป็นไงล่ะคะ กระเป๋าใบใหม่ สวยไหมเอ่ย วัยรุ่นยุคใหม่ ยืดอกพกตะกร้าสานจ้า กิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ที่เราจะต้องทำซึ่งเราไม่สามารถที่จะพลาดได้เลยค่ะทุกคนก็คือการล่องห่วงยางค่ะ กิจกรรมล่องห่วงยางเป็นกิจกรรมยอดฮิตที่ได้รับความนิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จะมีระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร เราจะได้สัมผัสกับธรรมชาติริมฝั่งคลอง มีน้ำใสต้นไม้เขียวขจี ตลอดระยะทางที่เราล่องห่วงยาง เราจะมีพี่สตาฟคอยช่วยดูแลทำให้เราหมดห่วงเรื่องความปลอดภัยไปได้เลยค่ะ ตลอดระยะทางที่เราล่องห่วงยางสนุกมากๆค่ะทุกคน พอล่องห่วงยางเสร็จ เราก็มานั่งพักผ่อนด้วยการนั่งชิงช้าแบบสบายๆ ถ่ายรูปสวยๆ ก่อนกลับเข้าที่พักกันเลยค่ะสำหรับวันนี้เราก็สนุกกันมาพอสมควร เรามาเช็คอินที่พักกันค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาพักกันที่บ่อน้ำพุร้อนบ้านรมณีค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง เราสามารถสั่งอาหารไว้ทานได้ด้วย คืนนี้ห้องที่เราพักจะเรียกว่าห้องศรีราชาค่ะ ห้องนอนจะเป็นห้องเตียงคู่ มีทีวี ตู้เย็น อ่างอาบน้ำจากุซซี่ ห้องพักที่นี่สะอาดมาก ความปลอดภัยเต็มร้อย เพราะเรามีพี่รปภ.อยู่เป็นเพื่อนเราตลอดทั้งคืน สำหรับที่พักในวันนี้เราจองล่วงหน้าไว้เป็นระยะเวลา1เดือนเลยค่ะทุกคน ขอบอกว่าที่นี่คิวเขาแน่นมากๆ เพราะราคาถูกสะอาดและปลอดภัยจริงๆค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกค น ตื่นเช้ามาปุ๊บเราก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดินตรงไปแช่น้ำพุร้อนกันเลยนะคะ บรรยากาศที่นี่ตอนเช้าเป็นอะไรที่ฟินมากทุกคน ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นตอนเช้ากระทบกับไออุ่นของน้ำพุร้อน เป็นภาพที่สวยงามสุดๆ บ่อน้ำพุร้อนที่นี่ผุดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีด้วยกัน 5 บ่อ จะมีน้ำไหลออกจากบ่อมายังสระน้ำจำนวน 4 สระ ในแต่ละสระอุณหภูมิจะไม่เท่ากัน ซึ่งเราเชื่อว่าการแช่น้ำร้อนจะเป็นการช่วยผ่อนคลายความเมื่อยล้า เพราะน้ำพุร้อนจะมีแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายชนิด มาค่ะทุกคนเรามาแช่น้ำร้อนกันจ้า เริ่มแรกๆเราอย่าเพิ่งแช่ลงทั้งตัวนะคะ เราใช้วิธีการแช่ขาก่อนค่ะ เพื่อเป็นการปรับอุณหภูมิของร่างกาย หลังจากนั้นเราก็สามารถแช่ลงไปทั้งตัวได้เลย ต่อจากการแช่น้ำร้อน เราก็มาแวะทานข้าวต้มกันค่ะ พร้อมกับไข่ออนเซ็น เมนูเซตนี้เราต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้ล่วงหน้าก่อนเข้าพักนะคะ เพราะว่าไข่ออนเซ็นของที่นี่จะต้องใช้เวลาในการต้มหลายชั่วโมงค่ะ หลังจากอาบน้ำร้อนและทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อย เราก็มาผ่อนคลายด้วยการเดินเที่ยวชมฟาร์มตัวอย่าง ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงกันค่ะ ที่นี่มีการปลูกผักผลไม้ไว้มากมายหลายชนิด มีการทำปุ๋ยหมัก มีการเพาะต้นกล้านะคะ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการปลูกผักสวนครัว และในวันนี้นะคะ ทางฟาร์มก็ยังได้เตรียมน้ำสมุนไพรสดๆไว้ให้เราได้ชิมด้วยค่ะ บอกตรงๆเลยนะคะว่าอร่อยและชื่นใจสุดๆไปเลยค่ะ สำหรับจุดเช็คอินสุดท้ายของทริปนี้นะคะ เราจะนำทุกคนไปพบกับร้านบาติกของป้าเล็กและลุงสุกันค่ะ มหัศจรรย์บาติกศิลปะบนผืนผ้า เป็นศาสตร์และศิลป์ที่งดงามของชาวใต้ โดยเฉพาะจังหวัดพังงา ซึ่งการเขียนลายผ้าแต่ละชิ้นของลุงสุจะมีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร ซึ่งจะเป็นชิ้นเดียวในโลกเท่านั้นค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ นับว่าเป็นโชคดีของเรามากๆ เพราะว่าลุงสุได้สอนวิธีการเขียนลายผ้าและวิธีเพ้นผ้าบาติกให้กับเรา จึงทำให้เราได้เรียนรู้และปฏิบัติแบบตัวต่อตัวกับลุงไปเลยค่ะ ซึ่งทางปกตินะคะ ทางร้านจะมีลายผ้าไว้ให้กับลูกค้าได้ระบายสีคนละ1ผืน แต่ในวันนี้นะคะ เรามาแบบ special ค่ะทุกคน เราเลยได้เรียนรู้วิธีการเขียนลายผ้าบนผ้าผืนใหญ่ นับว่าเป็นกำไรของเราสุดๆในทริปนี้กันไปเลยจ้า เป็นยังไงบ้างคะทุกคน 10 จุดเช็คอินแห่งบ้านศรีราชา ตำบลรมณีของเราดูคลิปจบแล้ว อย่ารอช้านะคะ รีบหาวันว่าง แล้วขับรถตรงมาเที่ยวกันได้เลยค่ะ บ๊ายบาย